ว ช้างมันตัวโตไม่เบา จมูกยาวๆเรียกว่างวง มีเขี้ยวใต้งวงเรียกว่างา มีหูมีตาหางยาว ช้างช้างช้าง น้องเคยเห็นช้างหรือเปล่า ช้างมันตัวโตไม่เบา จมูกยาวๆเรียกว่างวง มีเขี้ยวใต้งวงเรียกว่างา มีหูมีตาหางยาว เอ๊ะอยากเห็นช้างไหมลูก ช้างช้างช้าง น้องเคยเห็นช้างหรือเปล่า ช้างมันตัวโตไม่เบา จมูกยาวๆเรียกว่างวง มีเขี้ยวใต้งวงเรียกว่างา มีหูมีตาหางยาว ช้างช้างช้าง น้องเคยเห็นช้างหรือเปล่า ช้างมันตัวโตไม่เบา จมูกยาวๆเรียกว่างวง มีเขี้ยวใต้งวงเรียกว่างา มีหูมีตาหางยาว <laughs> หนูอยากร้องเหรอลูก อยากร้องเหรอลูก อู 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 I love you อู I love you อู อ่า อ่ะร้องใหม่ร้องใหม่ ช้างช้างช้าง น้องเคยเห็นช้างหรือเปล่า ช้างมันตัวโตไม่เบา จมูกยาวๆเรียกว่างวง มีเขี้ยวใต้งวงเรียกว่างา มีหูมีตาหางยาว ช้างช้างช้าง น้องเคยเห็นช้างหรือเปล่า ช้างมันตัวโตไม่เบา จมูกยาวๆเรียกว่างวง มีเขี้ยวใต้งวงเรียกว่างา มีหูมีตาหางยาว เอ๊ะ เออเออ <laughs> น้องเพนกวินรักแม่ไหมลูก ไหนหันมาดูแม่ก่อน ไม่เอาไม่ดูการ์ตูน ไม่ดูการ์ตูน ดูแม่ก่อน น้องเพนกวิน เพนกวินจ๋า รักแม่ไหมลูก หืม แอะแอะอ๋อห้ามดื้อนะ แม่ตีตูดเป๊ะๆเลยนะ แม่ตีตูดเป๊ะๆนะ เปี้ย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 เลยนะ ฮะ ฮะ อ่า อันนี้นี่นี่นี่ อันนี้นี่นี่นี่อ่ะร้องเพลงช้างก่อนร้องเพลงช้างช้างช้าง น้องเคยเห็นช้างหรือเปล่า ช้างมันตัวโตไม่เบา จมูกยาวๆเรียกว่างวง มีเขี้ยวใต้งวงเรียกว่างา มีหูมีตาหางยาว โอ้